เมญ่า ซันซันจัดเต็มแปลงโฉมเป็นไอ้ไข่ร่วมงานวันเกิดเกล้าน้ำพราว เมญ่า ซันซันจัดเต็มแปลงโฉมเป็นไอ้ไข่ร่วมงานวันเกิดเกล้าน้ำพราวในธีมของดีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เมญ่า ซันซันทำเอาชาวเน็ตอึ้งหลังโพสต์ภาพการแต่งตัวไปร่วมงานวันเกิดของเกล้าน้ำพราวผู้จัดการดาราชื่อดังโดยงานเลี้ยงวันเกิดในธีมของดีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชทำเอาคนสนิทและแฟนคลับคอมเมนต์ถล่มทลายโดยเมญ่า ซันซันลงทุนแปลงโฉมเป็นไอ้ไข่ซึ่งจัดเต็มทั้งเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ประกอบทาหน้าสีดำแปะแผ่นทองซึ่งเหมือนสุดๆพร้อมระบุว่างานวันเกิดแม่น้ำพราวธีมของดีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปคนสนิทและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเช่น3งวดต่อไปชนะแล้วก็ไปกราบน้องขอเลขเด็ดหน่อยค่ะงวดหน้าขอ3ตัวตรงๆนี่ก็สรรหาจริงๆจุดประทัดตามเลยเป็นต้น